ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้านบทที่ 3592 3593 บทที่ 3592 ยาเม็ดฟื้นฟู เมื่อได้ยินสามคำนี้เฟยเจี้ยนจงตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง และถามเบื้องต้น นี่คืออะไร เป็นยาหรือ ใช่ ไล่ชิงหวากล่าว ยาเม็ดฟื้นฟูเป็นยาชนิดหนึ่ง เป็นยาอายุวัฒนะที่รวมพลังเวทมนต์อันยิ่งใหญ่เข้าด้วยกัน เฟยเจี้ยนจงรู้สึกไร้สาระเล็กน้อยและถามเขาว่า บริษัทไหนทำยานี้ ส่วนผสมอะไร หลักการของยาคืออะไร รายงานเภสัชจลนศาสตร์และการทดลองทางคลินิกมีอะไรบ้าง ไล่ชิงหวาอธิบายว่า ไม่มีบริษัทส่วนผสมไม่เป็นที่รู้จักและหลักการของยาไม่ใช่สิ่งที่คนระดับฉันสามารถเข้าใจได้ สำหรับเภสัชจลนศาสตร์และการทดลองทางคลินิกก็ยิ่งไม่มี พูดถึงตรงนี้ ไล่ชิงหวากล่าวถึงเรื่องนี้ว่า ใช่แล้วในแง่ของเภสัชจลนศาสตร์ฉันสามารถบอกคุณผ่านความรู้สึกส่วนตัวได้ว่าหลังจากที่ยาวิเศษนี้เข้าสู่ร่างกายของคุณ คุณจะรู้สึกว่าเวลาในร่างกายของคุณย้อนกลับมา ทำให้คุณค้นพบสภาพร่างกายของคุณเมื่อ 10 ปีก่อนหรือแม้กระทั่ง 20 ปีก่อน สำหรับการทดลองทางคลินิกฉันก็คือตัวอย่างของการทดลองทางคลินิกเมื่อเฟยเจี้ยนจงฟังถึงตรงนี้ เขารู้สึกว่าเรื่องนี้ดูลึกลับมากขึ้นเรื่อยๆและพูดทันทีว่า ไล่ชิงหวานะไล่ชิงหวา คุณอยู่ว่างๆไม่มีอะไรจะทำเลยหาเรื่องให้ฉันสนุกหรือไง ฉัน90 กว่าแล้วนะมากเกินไปแล้ว คุณบอกฉันว่าต้องการให้ฉันไปหายาอายุวัฒนะงั้นหรือ คุณคิดว่าฉันไม่เคยดูไซอิ๋วหรือไง ไล่ชิงหวายิ้มเฮอเฮอและพูดว่า คุณรู้ได้ยังไงว่าในโลกนี้ไม่มียาอายุวัฒนะ เฟยเจี้ยนจงพูดอย่างไม่พอใจ สิ่งที่เรียกว่ายาอายุวัฒนะไม่ใช่เพียงตำนานและข่าวลือที่บันทึกไว้ในไสยศาสตร์ศักดินางั้นหรือ คุณคิดว่าฉันเป็นเด็กอายุ3 ขวบหรือยังไงตอบมาซิ น้ำเสียงของไล่ชิงหวาค่อยๆกลายเป็นจริงจังและเขากล่าวว่า เจี้ยนจงฉันไม่ได้ล้อเล่นกับคุณ ฉันสามารถเพิ่มอายุขัยของฉันได้10 ปี ด้วยการพึ่งพายาเม็ดฟื้นฟูอันน่าทึ่งนี้ หลังจากที่ฉันใช้มันความรู้สึกที่เหมือนได้เกิดใหม่นั้นยากจะลืมเลือน ถ้าคุณอยากเป็นเหมือนกันกับฉันมองหาโอกาสในการยืดอายุขัยสิ่งเดียวที่สามารถช่วยคุณได้ก็คือ ยาเม็ดฟื้นฟูสำหรับงานวิจัยทางการแพทย์ที่คุณลงทุน ฉันสามารถบอกได้อย่างชัดเจนว่า แม้มันจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมมากก็ตาม แต่มันไม่มีประโยชน์สำหรับคุณแล้วณจุดนี้ฉันเชื่อว่าคุณรู้เรื่องนี้ดีกว่าฉัน เมื่อไล่ชิงหวาพูดเช่นนี้ เฟยเจี้ยนจงที่ปลายสายอีกด้านหนึ่งของโทรศัพท์ถึงกับพูดไม่ออกทันที สำหรับคำพูดครึ่งหลังของไล่ชิงหวา เขาจะไม่รู้ได้อย่างไรเศรษฐีหลายคนทั่วโลกกำลังทำวิจัยเกี่ยวกับสมองของมนุษย์ รวมทั้งคนหนุ่มสาวที่ร่ำรวยในอุตสาหกรรมอินเทอร์เน็ตต่างก็มีความหวังที่จะเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ผ่านสมองของมนุษย์เพื่อให้ตระหนักรู้ถึงความเป็นอมตะของจิตสำนึก แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีการพัฒนาที่แท้จริงในสาขานี้ สำหรับการปลูกถ่ายอวัยวะหลังจากหลายปีของการพัฒนาทางการแพทย์ทั่วโลก แม้ว่าระดับของการปลูกถ่ายอวัยวะจะดีขึ้นอย่างมาก แต่มนุษย์ไม่เหมือนรถยนต์หรือเครื่องจักรที่ทุกส่วนประกอบสามารถเปลี่ยนได้ ดังนั้นแม้ว่าอวัยวะสามารถรักษาความอ่อนเยาว์ได้ด้วยการปลูกถ่ายอย่างต่อเนื่อง แต่สมองกระดูกหลอดเลือด และเส้นประสาทเหล่านี้ไม่สามารถแทนที่ได้อย่างสมบูรณ์ ดังนั้นการปลูกถ่ายอวัยวะจึงสามารถใช้ได้กับอวัยวะบางประเภทหรือเมื่อหลายอวัยวะปรากฏโรคเพื่อช่วยผู้ป่วย แต่การยืดอายุของผู้ป่วยนั้นเป็นเรื่องยาก แล้วร่างกายที่มีอายุ 100 ปีจะเป็นอย่างไรถ้ามีหัวใจอายุ 20 ปี เป็นไปได้มากที่หลอดเลือดทั้งหมดในร่างกายจะถึงจุดสิ้นสุดของชีวิตและมีความเปราะบางอย่างยิ่ง เป็นไปได้มากที่จังหวะการเต้นแรงเพียงเล็กน้อยของหัวใจจะทำให้เลือดออกในสมองและเสียชีวิตอย่างรวดเร็ว ดังนั้น ถนนสายนี้จึงใช้การไม่ได้ในขณะนี้ สำหรับเทคโนโลยีการแช่แข็งนั้นไร้สาระยิ่งกว่า ไม่มีความเข้าใจที่แน่นอนใดๆที่จะสามารถทำให้คนฟื้นคืนชีพได้อย่างราบรื่นหลังจากหลายปีของการแช่แข็ง แผนนี้เท่ากับการระงับปัญหาที่ไม่ทราบสาเหตุและส่งต่อไปยังอนาคตเพื่อแก้ไข ถ้าหากมีหนทางที่จะฟื้นคืนชีพเขาในอนาคตก็แค่ปลุกเขาให้ตื่นจากการแช่แข็ง แต่ถ้าหากไม่มีหนทางฟื้นคืนชีพในอนาคต เป็นไปได้ที่เขาอาจจะถูกแช่แข็งไปจนถึงวันสิ้นโลก บทที่ 3593 เป็นเพราะการลงทุนหลายทิศทางแต่ล้วนไม่มีการพัฒนาที่สำคัญเฟยเจี้ยนจงจึงกระตือรือร้นสำหรับโอกาสของไล่ชิงหวามากเพียงแต่เขาคิดไม่ถึงว่าความลับของไล่ชิงหวาจะฟังดูไร้สาระขนาดนี้ แต่ว่าน้ำเสียงของไล่ชิงหวาดูเหมือนจะไม่ได้ล้อเล่นเลย ดังนั้นเขาจึงมองอย่างตรงไปตรงมาและถามอย่างจริงจัง ชิงหวาคุณกับฉันเป็นเพื่อนรักกันมานาน ฉันถามคุณแค่ประโยคเดียวเท่านั้น เรื่องนี้เป็นความจริงหรือ ไล่ชิงหวากล่าวอย่างมั่นใจ เป็นเรื่องจริง เฟยเจี้ยนจงตกอยู่ในความสงสัยอย่างลึกซึ้ง พึมพำว่า นี่เป็นไปได้ยังไง ไม่มียาตัวไหนที่สามารถบรรลุผลเช่นนี้ได้ ไล่ชิงหวากล่าวว่า ฉันคิดว่านี่อาจเป็นภูมิปัญญาที่บรรพบุรุษทิ้งไว้ เฟยเจี้ยนจงพูดอย่างจริงจัง ชิงหวาบอกคุณตามตรงฉันไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆว่าแล้วเฟยเจี้ยนจงก็รีบอธิบาย ช่วงหลายปีที่ผ่านมาฉันได้ลงทุนเป็นจำนวนมากในอุตสาหกรรมยา ฉันมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับอุตสาหกรรมนี้และสิ่งหนึ่งที่ฉันชัดเจนมากที่สุดนั่นคือ การแพทย์แผนจีนนั้นล้าหลังกว่าการแพทย์แผนตะวันตกมากเกินไป ไม่อยากจะพูดถึงแม้การแพทย์แผนจีนได้รับการพัฒนามาหลายปีแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถตรวจพบและรักษาเนื้องอกในร่างกายได้ การวินิจฉัยโรคมะเร็งทั่วโลกทั้งหมดขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีการถ่ายภาพทางการแพทย์ที่ทันสมัยเช่นเดียวกับการตรวจร่างกาย ยิ่งกว่านั้นวิธีการรักษามะเร็งที่ได้ผลทั้งหมดในปัจจุบัน ล้วนเป็นการแพทย์แผนตะวันตกทั้งสิ้น ศัลยศาสตร์เป็นแพทย์แผนตะวันตก รังสีรักษาเป็นแพทย์แผนตะวันตก และเคมีบำบัดยิ่งเป็นแพทย์แผนตะวันตก สำหรับผู้ประกอบวิชาชีพแพทย์แผนจีนที่ออกมากล่าวว่าสามารถรักษามะเร็งได้ ฉันได้ลองใช้วิธีการต่างๆในการตรวจสอบแล้วและในที่สุดก็พิสูจน์ได้ว่าพวกเขาล้วนโกหกกันทุกคน ยังมีการปลูกถ่ายอวัยวะ การแพทย์แผนจีนไม่มีระบบและความรู้เกี่ยวกับการปลูกถ่ายอวัยวะแต่อย่างใด ข้อมูลเดียวเกี่ยวกับการปลูกถ่ายอวัยวะ ที่สามารถพบได้คือตุลาการลู่ได้เปลี่ยนหัวใจให้กับจูเอ๋อตันและเปลี่ยนหัวให้กับภรรยาของเขาจากเทพนิยายในตำนานเรื่องโปเยโปโลเย ดังนั้นคุณมาบอกฉันตอนนี้ว่ามียาวิเศษที่สามารถทำให้คนอ่อนวัยลง 20 ปีได้ฉันคิดไม่ออกจริงๆ หลังจากฟังอย่างอดทนไล่ชิงหวาจึงถามเขาว่าเจี้ยนจง คุณเชื่อเรื่องซุบซิบในหนังสือจี้อิง วิชาที่ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงที่บรรพบุรุษทิ้งเอาไว้ แล้วทำไมคุณถึงไม่เชื่อในทักษะทางการแพทย์ที่บรรพบุรุษทิ้งเอาไว้ล่ะ เฟยเจี้ยนจงกล่าวอย่างเขินอาย ฉันเชื่อเรื่องซุบซิบของอี้จิงเป็นเพราะมีปรมาจารย์เช่นคุณอยู่เคียงข้างฉัน ตลอดชีวิตของฉันได้รับประโยชน์มากมายจากคุณและในฐานะผู้รับผลประโยชน์ส่วนตัว แน่นอนว่าฉันต้องเชื่อในเรื่องซุบซิบของอี้จิง แต่การรักษาของบรรพบุรุษบอกคุณตามตรงฉันไม่เคยมีประสบการณ์ส่วนตัวอะไรที่ทำให้ฉันเชื่อถือได้เลย ไล่ชิงหวายิ้มเล็กน้อย ดังนั้นฉันจึงอยากบอกว่านี่เป็นโอกาสที่ดี ยาเม็ดฟื้นฟูไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ธรรมดา และไม่ใช่สิ่งที่ใครต้องการแล้วจะสามารถได้มันมา คุณเชื่อในยาเม็ดฟื้นฟูหรือไม่ ไม่สำคัญ ที่สำคัญคือคุณกับยาเม็ดฟื้นฟูมีโชคชะตาต่อกันหรือไม่ มิฉะนั้นแม้ว่าคุณจะเชื่อแต่หากคุณไม่มีโชคชะตาต่อมันถึงคุณจะร้องขอก็ไม่สามารถได้มันมา เฟยเจี้ยนจงรีบพูดเอาล่ะ ถ้าความผิดพลาดและไม่ปล่อยมันไป ชิงหวาฉันอยากรู้ว่าฉันควรทำอย่างไรถึงจะได้ยาเม็ดฟื้นฟูนี้ ไล่ชิงหวาพูดอย่างเฉยเมย ฉันไม่รู้เลยเรื่องเหล่านี้คือทั้งหมดที่ฉันสามารถบอกคุณได้ จะหายาเม็ดฟื้นฟูได้จากที่ไหนและอย่างไร ฉันไม่สามารถช่วยได้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณ เฟยเจี้ยนจงถามอีกครั้ง ชิงหวา ถ้าอย่างนั้นรบกวนพี่ชายช่วยทำนายดวงชะตาให้ฉันหน่อย ดูว่าฉันกับยาเม็ดฟื้นฟูนี้มีโชคชะตาต่อกันหรือไม่ ไล่ชิงหวาหัวเราะ เรื่องนี้ฉันทำนายไม่ได้ เฟยเจี้ยนจงถามด้วยความประหลาดใจ ระหว่างสวรรค์และโลกยังมีสิ่งที่ไล่ชิงหวาทำนายไม่ได้อีกหรือ ไล่ชิงหวาพูดอย่างจริงจัง แต่ถ้าโชคชะตาผู้ใดสูงกว่าฉัน ฉันก็ทำนายไม่ออก เฟยเจี้ยนจงรีบพูด ไอ้นี่ไม่ถูกต้อง ก่อนหน้านี้คุณไม่ได้เคยบอกหรือว่าโชคชะตาของคุณเป็นงูเหลือมส่วนฉันเป็นเต่าเราสองคนเป็นเต่าดำ เป็นหนึ่งในสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ประจำทิศทั้งสี่ รูปลักษณ์เป็นเต่าแต่เกล็ดคล้ายงู บ้างใช้สัญลักษณ์เป็นรูปเต่าที่มีงูพันรัดกลางลำตัวแต่ไม่มีใครใหญ่ไปกว่าใครดังนั้นตัวตนของฉันก็ไม่สูงส่งไปกว่าคุณ ไล่ชิงหวายิ้มอย่างเฉยเมย ไม่ใช่คุณที่สูงกว่าฉันแต่เป็นยาเม็ดฟื้นฟูที่สูงกว่าฉัน เย้ เฟยเจี้ยนจงอดที่จะสบถออกมาไม่ได้ เขากัดฟันพูดเอาล่ะ งั้นฉันจะจัดการให้ใครสักคนกลับไปหวาเซี่ย ดูว่าจะสามารถคลำหาข่าวเกี่ยวกับยาเม็ดฟื้นฟูได้หรือไม่